ย้อนมิตรภาพ แอฟ ทักษอร ทิมพิธา พร้อมโมเมนต์แสนน่ารัก เรียกว่าทำเอาหลายคนอดจิ้นไม่ได้หลังทิมพิธาว่าที่นายกคนที่ สามสิบ ถ่ายรูปคู่แอฟ ทักษอร คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรอง ท่ามกลางบรรยากาศการเมืองร้อนระอุ หลังเลือกตั้ง โดยทิมได้เขียนข้อความไว้ว่า Good to see you today ที่มีความหมายว่า ดีใจที่วันนี้ได้พบคุณ ส่วนแอฟได้เข้ามาตอบว่า เช่นกันค่ะ ดีที่พี่พิมพ์กับปีใหม่ได้เจอกันด้วย นอกจากนี้โลกออนไลน์ยังมีการแชร์ภาพในอดีตของแอฟ ทักษอรและทิมพิธา ว่าทั้งคู่นั้นเป็นเพื่อนกัน และรู้จักกันมาอย่างยาวนานอีกด้วย โดยเป็นภาพที่ทิมพิธาและอดีตภรรยาต่ายชุติมา ไปพบเจอกับครอบครัวของแอฟ ซึ่งภาพต่างๆเหล่านั้นกลายเป็นโมเมนต์ความอบอุ่นและมิตรภาพของเพื่อน ที่หลายๆคนดูแล้วก็รู้สึกประทับใจในมิตรภาพของคนทั้งคู่